สิ่งเหล่านี้คือเจตนารมณ์ของพวกเขา ประเทศไทยเป็นหนึ่งเป็นเดียวแบ่งแยกไม่ได้ ก็อาจจะกลายเป็นประเทศไทยเป็นหนึ่งเป็นเดียวแต่แบ่งแยกได้ หุ้นส่วนยอมหรือเปล่า นะครับ ถ้ามีการทำประชามติ ถ้ามีการลงประชามติ ใครเห็นด้วยก็เท่ากับเรียกร้องและสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองภายในประเทศไทยนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชม ทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihoknews วันนี้ประเด็นที่จะนำเสนอ ก็คงจะเป็นเรื่องของการล้มรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่รับฉายาว่ารัฐธรรมนูญปราบโกง วันนี้ผมจะนำคลิปย้อนหลังมาให้กับหุ้นส่วนได้ดูกัน ว่าคลิปดังกล่าวมีที่มาที่ไปยังไงทำไมต้องมาล้มรัฐธรรมนูญด้วย
ที่เราพยายามที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสอง สาเหตุที่เราพยายามยื่นในเรื่องของร่างนิรโทษกรรม สาเหตุที่ต่างชาตินะครับ ยู เอ็น อะไรต่างๆนะครับประเทศต่างๆที่เขาออก ในเรื่องของคำตำหนิติเตียนมาถึงประเทศไทยนะครับเพื่อขอมีการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมันก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่แน่ชัดเพื่อขอ
จะวิเคราะห์ไปในทิศทางไหน
เราพยายามที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสอง สาเหตุที่เราพยายามยื่นในเรื่องของร่างนิรโทษกรรม สาเหตุที่ต่างชาตินะครับ ยู เอ็น อะไรต่างๆนะครับประเทศต่างๆที่เขาออก ในเรื่องของคำตำหนิติเตียนมาถึงประเทศไทยนะครับเพื่อขอมีการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมันก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่แน่ชัด
คือผมฟังแล้วเนี่ยผมต้องถามคุณตรงๆเลยนะว่าต่างชาติเนี่ยมีสิทธิ์อะไรกับรัฐธรรมนูญของประเทศไทย รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะใช้โดยคนไทยและต้องแก้ไขด้วยกลไกในประเทศไทยเท่านั้น ไม่ใช่คุณไปฟังต่างชาติแล้วคุณจะมาแก้ไข ยู เอ็น เนี่ยไม่ใช่รัฐบาลไทยนะและต่างชาติเนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของประเทศ แล้วผมต้องบอกเลยนะว่าประเทศไทยเป็นเอกราชและไม่เคยเป็นอาณานิคมของใคร
ความเป็นจริง สำหรับข้อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ของเยาวชนคนรุ่นใหม่เรามีทางเลือกอยู่สองทางเลือกด้วยกันครับทางแรกคือทำเหมือนเดิมไม่อยากฟังในสิ่งที่ไม่อยากฟัง ไม่อยากเห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็นไม่ยอมรับการมีอยู่ความเป็นจริงแบบใหม่แล้วก็เลือกที่จะกดเอาไว้ หากปะทุขึ้นมาก็จับ ปราบแล้วก็เข็นฆ่าให้หลาบจำ ผมกังวลว่าหากดึงดันที่จะใช้แนวทางแบบนี้ จะไม่ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนดีขึ้น แนวทางที่สองก็คือยอมรับความปกติใหม่ของสังคมไทยแล้วสร้างบรรยากาศพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ทำความเข้าใจกันให้ชัดว่าฝ่ายที่เรียกร้องการปฏิรูปต้องการอะไร เห็นว่าอะไรเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาจริงหรือไม่อย่างไร และการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างสถาบันทำความเข้าใจกันให้ชัดว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย มีข้อกังขาอะไรมีข้อกังวลอะไร และ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากนั้นก็ใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยในการแสวงหาฉันทามติใหม่ภายใต้เป้าหมายร่วมกันก็คือการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่กับประชาชนภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอย่างมั่นคง เราควรใช้กลไกของรัฐสภาร่วมกับรัฐบาลและประชาชนทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการกระบวนการนิติบัญญัติการอภิปรายปรึกษาหารือกันอย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ
สนับสนุนให้ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็คือการเห็นชอบ
การเห็นชอบถ้าในภูมิใจไทยนะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่มีมติพรรคนะครับแต่ว่า
ส่วนตัว
สาวเสียงพี่น้องสมาชิกนะครับแกนนำทั้งหลายในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเห็นชอบ
ครับ
เรารู้ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็มีอยู่หลายประเด็นที่เรา ยินดีอยากจะร่วมแก้อยากจะนำแก้ด้วยซ้ำยกเว้นหนึ่งหนึ่งสอง ไม่แตะ
แต่หนึ่งสองไม่ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเราไม่พูดไม่พูดตรงนี้แหละ
ครับ
หมวดหนึ่งหมวดสองพูดผิด
อ๋อขอโทษ
พูดผิดหมวดหนึ่งหมวดสองที่จะนำไปสู่การแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
นะครับ
ถ้ามาตราอื่นรายมาตราไปว่ากัน
อื่นไม่เคยมีความกังวลเลยว่าจะต้องไป ตัดทอน ปรับปรุง ปรับเปลี่ยนอำนาจขององค์กรหนึ่งองค์กรใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด พูดคุยกันได้
แปดกุมภาพันธ์นี้มีแค่สองทางเห็นชอบคือเห็นชอบให้ล้มรัฐธรรมนูญหกสิบ แล้วไปร่างใหม่
ทั้งฉบับ
ทั้งฉบับตั้งแต่มาตราหนึ่ง
ไม่ใช่แก้ไขบางมาตรา
ไม่ใช่ครับ
คุณเขาจะร่างใหม่หมดเลย
ร่างใหม่หมดเลยมาตราหนึ่งประเทศไทยมีราชอาณาจักรหนึ่งเดียวเป็นแบ่งแยกไม่ได้
ก็แก้ได้
พอไม่มีรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยคุณเขียนอะไรก็ได้
ครับ
คุณจะเขียนให้เป็นสาธารณรัฐ ก็ได้ คุณจะเขียน รัฐธรรมนูญเหลือร้อยมาตราก็ได้อันนี้คืออันตราย
มาตราสองประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขคุณอาจจะเขียนว่าประชาธิปไตย พระมหากษัตริย์ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขียนได้
คุณจะเขียนยังไงไหม
ซึ่งเคยมีร่างแบบนี้แล้ว
ใช่าอย่างนั้นก็แสดงว่าต้องแก้ไขบางข้อ
ถ้ ทีนี้
แล้วข้อไหนบอกมา
ถูกต้อง
ทีนี้ทีนี้ทีนี้อันเนี้ยมันไม่ใช่ทำแบบนั้นอาจารย์มันบอกว่าเห็นชอบให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่ ผมไปกาไม่เห็นชอบแน่นอน ผมไปกาไม่เห็นชอบเพราะอะไรเพราะว่าผมเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ถ้าเราเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานะผมเห็นด้วยกับแก้รัฐธรรมนูญเรื่ององค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกตปปช เรื่องคอรมอ เรื่องสส ควรจะมีคุณสมบัติเดียวกับสสกับรัฐมนตรี
เออค่ะ
สวหัวต้องแก้ครับ
เออเดียนว่าคุณสมชัยเข้าใจผิดไหมคะคุณควร
ว่า
เห็นด้วยเพราะว่าเพราะว่าคุณสมชัยจะได้กลับมาเป็นสวได้อีกรอบหนึ่ง
ไม่เห็นด้วย อันนั้นได้ประโยชน์ส่วนตนแต่ประเทศชาติเสียหายนี่เป็นคนได้ประโยชน์เลยนะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เอาดีใส่ตัวนะ
อ่าค่ะค่ะ
คือ ถ้ารัฐธรรมนูญหกสิบล้มเนี่ย เขาห้ามสวผมเนี่ยเป็นอีกแล้วตลอดชีวิต
ค่ะ
เขาห้ามผมเป็นกรรมการองค์กรอิสระสิบปี เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญล้มปั๊บ
คุณได้กลับมาหมดเลย
ถูกต้องแต่
อุ้ยคุณสมชัยแสวงการใหญ่โตเลยนะคะ
นี่อาจารย์ แต่ที่เสียหายคืออะไรอาจารย์รู้ไหม
ค่ะ
รัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยมันมีพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ตัดสิทธินักการเมืองปราบทุจริตไม่มีอายุความ พอล้มรัฐธรรมนูญเสร็จพรบประกอบรัฐธรรมนูญมันล้มด้วยครับ
อุ้ย
คดีปปชมันล้มด้วยครับคดีกกตมันล้มด้วยคดีหัวสวมันล้มด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่โรมออกปากเองนะครับว่าต้องการทำเพื่อประโยชน์ของต่างชาติไม่ใช่ประโยชน์ของประเทศไทย สอง คำพูด นะครับ ของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ระบุชัดเจนเรื่องของการล้มรัฐธรรมนูญเพื่อจัดสรรให้พระมหากษัตริย์อยู่ในที่ที่เหมาะสม และที่สำคัญสิ่งที่เขาทำตอนนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมีการ ทำประชามติ ในวันที่แปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่เป็นการทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญแต่เป็นการทำประชามติเพื่อล้มรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่คุณมีชัยร่างส่วนหนึ่งแต่ความจริงแล้วมีพระราชโองการโปรดเกล้า นะครับสั่งการมายังพลเอกประยุทธ์ ให้ทำการแก้ไขทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา จากคลิป ที่หุ้นส่วนได้เห็นคงเห็นชัดเจนนะครับฝรั่งเขาเรียก paper good print เป็นสิ่งที่นักการเมืองทำพูดและถูกนำกลับมาเสนออีกครั้งหนึ่ง คงสะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ นะครับของผู้ต้องการล้มรัฐธรรมนูญโดยมีเป้าหมายหลัก ต้องการที่จะลิดรอนพระราชอำนาจหรือถึงขั้นอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันเป็นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เป็นระบอบประชาธิปไตยตามที่พวกเขาเรียกร้องว่า ระบอบประชาธิปไตยอันสมบูรณ์และอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยทั้งที่ ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ที่สำคัญ นะครับ พรรค ของพิธา ถูกยุบ เพราะมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับ และลาม ไปยัง สี่สิบสี่ สส ซึ่งตอนนี้พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว ต้องรับผิดชอบเรื่องของจริยธรรมตามมา เพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญผูกพัน ทุกองค์กร นะครับซึ่งยังมีคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตราหนึ่งสามคือล้มล้างการปกครองอีกต่างหากที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการและมีการไปแจ้งความดำเนินคดี ไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจกองปราบปรามเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ดูว่าเขาจะทำดำเนินการเมื่อไหร่ นะครับ นี่คือสาเหตุฮะหลักๆเลย ที่ต้องการล้มรัฐธรรมนูญและที่สำคัญก็คือท้ายรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ตลอด สิบเจ็ด ฉบับที่ผ่านมาท้ายรัฐธรรมนูญจะมีบทบทหนึ่งเรื่องของการนิรโทษกรรมสำหรับผู้ร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสอง ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมทางการเมือง นะครับไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกป่าที่เขาพยายามจะนิรโทษกรรมเนี่ย จะต้องถูกไปอายัด ยัดไว้บริเวณในรัฐธรรมนูญท้ายรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า สมมติเกิดขึ้นมา ในบทเฉพาะกาล นะครับ สิ่งเหล่านี้คือเจตนารมณ์ของพวกเขา ประเทศไทยเป็นหนึ่งเป็นเดียวแบ่งแยกไม่ได้ ก็อาจจะกลายเป็นประเทศไทยเป็นหนึ่งเป็นเดียวแต่แบ่งแยกได้ หุ้นส่วนยอมหรือเปล่า นะครับ ถ้ามีการทำประชามติ ถ้ามีการลงประชามติ ใครเห็นด้วยก็เท่ากับเรียกร้องและสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองภายในประเทศไทยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ